เมนูอาหารอีสานสำหรับวันนี้นะคะ ก็หนีไม่พ้นนี่ค่ะ แกงอ่อมเนื้อวากิวญี่ปุ่นค่ะ เนื้อเอ็นนะคะ แม่ก็จะหั่นเนื้อนะคะ หั่นเนื้อเอ็นนะคะ เนื้อเศษเนี่ยนะคะ ไปรวนกับกระทะก่อนนะคะ โดยไม่ใส่น้ำมันนะคะ เพื่อนๆรอบนี้ไม่มีน้ำมันเลยค่ะ เพราะว่าเนื้อที่เราซื้อมานี้นะคะ เขาจะมีน้ำมันมีมันติดมาด้วยนะคะ เราก็เลยไม่ใส่ค่ะ เราก็รวนไปเรื่อยๆนะคะ จนเนื้อได้ที่สักพักเราก็เติมน้ำปลาอีกนิดนึงค่ะ แล้วก็รวนไปเรื่อยๆนะคะ เครื่องแกงของเราก็เตรียมไว้เลยนะคะข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็แจ่วบองค่ะ เราจะโขลกเข้ารวมกันเลยนะคะ เป็นน้ำพริก เครื่องแกงที่มีน้ำพริกผสมด้วยนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ จนเนื้อเนี่ยมันสุกแล้วก็น้ำออกมาแล้วให้มันแห้งนะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะรวนไปเรื่อยๆนะคะ ออกมาในสภาพแบบนี้ในรูปแบบนี้นะคะ มันก็จะน่ากินนะคะ แล้วก็หอมด้วยนะคะ เติมน้ำลงไปจ้า แล้วแต่ชอบ เราก็จะเติมน้ำเผื่อให้มันตุ๋นเอ็นให้มันอ่อนนะคะ เพราะว่าต้องใช้เวลาหน่อยจ้า เดือดแล้วจ้า เอาเวลาเอาความเหนียวความนุ่มตามความเหมาะสมนะคะ เมนูนี้เราก็จะมีผักกาดกวางตุ้งค่ะ แล้วก็จะใส่ส่วนที่มันแข็งลงไปก่อนนะคะ สักพักหนึ่งแล้วก็ตามด้วยผักชีด้วยค่ะ เราใส่ผักชีลาวด้วยนะคะ แกงรวมเลยค่ะ โอ้โห เมนูนี้น้ำลายไหลค่ะเพื่อนๆ ต้องจัดแล้วนะคะ ก่อนที่ผักจะหมด ใกล้จะหมดอีกแล้ว มารอบนี้มาทีไรก็หมดทุกทีค่ะ เมนูอ่อมเนื้อใส่ผักซี่จ้า เสร็จแล้วจ้านี่นะคะ ก็จะออกมาในสภาพหน้าตาแบบนี้ หอมกรุ่นน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ เมนูสุขภาพผักด้วยนะคะ มาจ้า มาได้จ้า มากินข้าวน้ำกันจ้า ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้สาวภูธรด้วยค่ะ บ๊ายบาย